สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ ลาว VIP นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอาวันนี้มีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยนะครับ มาชมกันเลยเมื่อวานนี้เข้าไหม เมื่อวานนี้ออก 8662เหรอ661กับ68ช่อง VP ให้9กับ0มา8โอ้ หลุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้วันนี้เอาใหม่นะครับเรามาไล่กันเลยนะครับ2 4 2 5 2 6 2 7นะครับ2 7 2 8นะครับ3 4 3 5 3 6 3 7 3 8นะครับ ตามนี้นะ เราเน้นที่เลขคี่ก็แล้วกัน3นะครับ ส่วนทางนี้ก็6 7 8นะ6 7 8ตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ เราเน้นที่3นะ3เราก็อยู่ตรงนี้แหละตามนะครับ ส่วนอันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ3นี่จะลูดวิ่งนะ ครับลูดวิ่งนะครับ3เด่นใครชอบ4กับ2ก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ตามนี้เลยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว แบบเดือนๆนะครับ แบบเดือนๆครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับครับ